PIGPOT Podcast ความรู้ Infinity ย่อยต้มเสิร์ฟให้ท่านภายใน แปด นาทีต้องเข้าใจ Brought to you by Boehringer Ingelheim Animal Health Thailand
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ PIGPOT Podcast นะครับ เพราะความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เราจะสรุปนะครับ ต้มยำทำข่าวให้กับทุกท่านใน แปดถึงสิบ นาทีครับ วันนี้นะครับเราอยากจะมาอัปเดตนะครับ ข้อมูลของ เอ เอส เอฟ ในสุกรนะครับ ในส่วนของประเทศจีนครับ ทำไมประเทศจีนถึงสำคัญอย่างที่เราทราบกันดีนะฮะว่าเป็นผู้ผลิตสุกรนะครับ ขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ประชากรหมูครึ่งโลกเนี่ยอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันหน่อยฮะว่าสถานการณ์ของ เอ เอส เอฟ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับในประเทศจีนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้อมูลที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันวันนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่บริษัท Pipestone นะฮะซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษานะครับ อันดับต้นของสหรัฐอเมริกาเนี่ย นอกจากนี้เนี่ยตัว Pipestone เองยังมี Pipestone China นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นที่ปรึกษาในบริษัทต่างๆ แล้วก็มีฟาร์มอยู่ในประเทศจีนด้วยเนี่ย นะครับ โดยดรกอร์ดอนสปรองนะครับ แล้วก็ดรอาคินวูเนี่ยเป็นสองท่านครับที่มาร่วมสัมมนานะครับ Webinar ของมหาวิทยาลัยมินนิโซตานะครับในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ เรามาดูกันครับว่าดรกอร์ดอนสปรองนะครับ ดรอาคินวูของ Pipestone เนี่ยแชร์ภาพ เอ เอส เอฟ ในประเทศจีนนะครับ แล้วก็มีข้อแนะนำอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตัวผู้เข้าร่วมฟังในส่วนของตัว webinar ที่ผ่านมานะครับ ดรกอร์ดอนนะครับ บอกเลยครับว่าถ้าหากว่าประเทศไหนนะครับ ยังไม่มีเชื้อ เอ เอส เอฟ ในสุกรผ่านนะครับชายแดนเข้าไปในประเทศได้ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะว่าสำหรับประเทศที่มีการติดเชื้อเข้าไปแล้วเนี่ยการพยายามป้องกันนะครับไม่ให้มีการติดเชื้อเข้าไปอยู่ในฟาร์มนะครับ พูดง่ายๆคือยกระดับของระบบป้องกันโรคให้เต็มที่เนี่ยก็ยังดีที่สุดฮะ สาเหตุสำคัญนะครับที่ดรกอร์ดอนสปรองนะครับรวมถึงดรอาคินวูแชร์นะครับว่าทำไมนะฮะอยากให้ป้องกันตั้งแต่ชายแดนไปเลยไปจนถึงฟาร์มก็เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ เอ เอส เอฟ นะครับในสุกรเนี่ยผ่านเข้าไปในฟาร์มเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับว่าต้องเกิดความเสียหาย ขึ้นในฟาร์มไม่มากก็น้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคอมเมนต์แรกนะครับในงาน webinar ที่ผ่านมาเลยเนี่ยก็คือทางดรกอร์ดอนสปรองนะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้ก่อตั้ง Pipestone คนหนึ่งเนี่ยแกก็บอกเลยครับว่าเฮ้ยพยายามที่อย่าให้ตัวเชื้อเข้ามาในประเทศนะครับ แกพูดอย่างนี้ครับก็เพราะว่าในอเมริกาเองเนี่ยนะครับซึ่งตัว Pipestone เนี่ยก็มีตัว Headquarter อยู่ที่นั่นเนี่ยก็ต้องอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าตัวเชื้อ เอ เอส เอฟ ในสุกรเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มเข้ามาใกล้ประเทศอเมริกามากขึ้นนะครับดังนั้นแกก็มองในภาพนี้นะครับขณะที่ดรอาคินวูซึ่งอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยก็บอกว่าเวลาที่เข้าไปในฟาร์มแล้วเนี่ยมันเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ ปัจจุบันฮะการเฝ้าระวังนะครับในส่วนของโรค เอ เอส เอฟ ในสุกรในประเทศจีนเนี่ยให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการปนเปื้อนนะครับในสิ่งแวดล้อมมากๆนะครับเราได้ยินกันไปในหลาย อี พี นะครับในส่วนของ Pigpot Podcast เองเนี่ยเราพูดไปแล้วว่าเส้นทางนะครับหรือการเฝ้าระวังเรื่องของการปนเปื้อนของเชื้อ เอ เอส เอฟ ในสุกรเนี่ยในสิ่งแวดล้อมนะครับในเส้นทางการขนส่งในรถขนส่งต่างๆเนี่ยเป็นแนวทางที่เราต้องเฝ้าระวังนะครับซึ่งก็ตรงนะครับกับสิ่งที่ทางประเทศจีนนะครับซึ่งถือว่าเป็นประเทศแรกๆที่เจอปัญหาเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญในส่วนนี้มากขึ้น อีกแนวทางหนึ่งครับก็คือในเรื่องของ lab นะครับเรื่องของการตรวจติดตามนะครับหาตัวที่ติดเชื้อหรือตัวที่เพิ่งเริ่มป่วยได้เร็วนะครับให้มากยิ่งขึ้นนะครับดอกเตอร์อาคินวูเนี่ยบอกว่า ปัจจุบันนะครับภาพของเชื้อไวรัสนะครับในประเทศจีนเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนหน้าตาไปนะครับในอดีตเนี่ยเวลาที่ติดเชื้อเข้าไปเนี่ยจะเจอปัญหาในเรื่องของแสดงอาการทางคลินิกอย่างชัดเจนนะครับสามารถตรวจจับด้วยสายตาได้ง่ายมากขึ้นปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นสายพันธุ์ที่เปลี่ยนแปลงไปดร.อาคินวูใช้คำภาษาอังกฤษว่าเป็น modified strain นะครับเกิดการยุ่งยากมากขึ้นนะครับในการตรวจจับแสดงอาการทางคลินิกไม่ชัดเจนค่อยๆติดเชื้อเรื้อรังไปเรื่อยๆภาพนี้ไม่ได้เจอเฉพาะในเมืองจีนนะครับอย่างที่เราได้ยินมาในหลายๆแหล่งข่าวรวมถึงในหลายๆ อี พี ของ Pigpot เองเช่นเดียวกันว่าภาพนี้ก็เจอมากขึ้นในประเทศเวียดนามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดร.คินวูครับบอกว่าภาพของการเปลี่ยนแปลงของตัวเชื้อไวรัสที่เปลี่ยนไปอย่างนี้เนี่ยส่วนหนึ่งนะฮะก็เกิดจากการที่ในประเทศจีนเนี่ยมีการพึ่งพานะครับแล้วก็มองว่าหลายๆฟาร์มเนี่ยจะใช้ในเรื่องของตัววัคซีนที่ผลิตในประเทศไม่ว่าจะเป็นแบบที่ขึ้นทะเบียนหรือไม่ขึ้นทะเบียนก็ตามนะครับแล้วก็ละเลยในเรื่องของระบบป้องกันโรคไป การที่มีการใช้วัคซีนนะครับทั้งแบบที่ขึ้นทะเบียนและไม่ขึ้นทะเบียนอยู่อย่างนี้เนี่ยก็เป็นตัวผลักดันหนึ่งฮะให้ตัวตัวเชื้อไวรัสเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาไปนะครับ ดร.อาคินวูยังย้ำกับผู้เข้าร่วมฟัง webinar นะครับว่าในประเทศจีนนะครับมีวัคซีนให้เลือกใช้เยอะมากทีเดียวนะครับสำหรับ เอ เอส เอฟ ในสุกรแต่อย่างไรก็ตามนะครับในความเห็นนะครับที่ทาง Pipestone แชร์มาใน webinar เนี่ยก็คือยังไม่มีตัวไหนนะครับที่สำเร็จแล้วก็ได้ผลดีนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของฟาร์มในประเทศจีนนะครับที่ Pipestone ดูแลเนี่ยก็เลยจะให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการตรวจสอบตรวจให้เร็วนะครับจัดการกับหมูป่วยให้ไวนะครับแล้วก็ทดสอบนะครับเฝ้าระวังมอนิเตอร์ในสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเป็นแนวทางที่เรานะครับแนะนำให้ปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันนะครับ ดร.กอร์ดอนนะฮะยัง แนะแนะนำนะครับแล้วก็บอกอีกนะครับว่าในประเทศจีนเนี่ยในส่วนของฟาร์มหลายๆฟาร์มนะครับที่ทาง Pipestone ดูแลอยู่หรือแม้ทั้งในฟาร์มเอกชนหลายๆเจ้าเนี่ยก็มีแลบนะครับในลักษณะที่เป็น on-site ของฟาร์มแล้วเช่นเดียวกันนะครับอย่างน้อยสำคัญที่สุดครับในฟาร์มแม่พันธุ์ เพื่อที่จะได้สามารถออกผลแลบนะครับเวลาที่มีการตรวจหรือเฝ้าระวังเนี่ยหรือมีข้อสงสัยเนี่ยให้ผลแลบออกได้ภายในหนึ่งวันแล้วก็วางแผนนะครับในการเคลื่อนย้ายตัวหมูขุน แล้วก็แม่พันธุ์ต่างๆนะครับได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ซึ่งดร.อาคินเนี่ยก็ยังเสริมอีกนะฮะว่าการลงทุนในเรื่องของการตรวจนะครับ testing เนี่ยเป็นข้อมูลที่เป็นการลงทุนที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของการลงทุนในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบสอง ของประเทศจีนก็คือ ให้ความสำคัญนะฮะในเรื่องของการตรวจด้วยวิธี พี ซี อาร์ รวมถึงการยกระดับ Farm Biosecurity หรือสุขศาสตร์นะครับเรื่องของสุขศาสตร์ความปลอดภัยทางชีวภาพเนี่ยสำคัญมากๆให้ความสำคัญสองส่วนครับซึ่งจริงๆแล้วก็ตรงกับหลักการในการควบคุมที่พวกเราคุยกันมาตลอดนะครับก็ในเรื่องของบุคคลและสิ่งแวดล้อมครับ ตัวอย่างนะครับที่ดร.อาคินวูยกขึ้นมานะครับสำหรับฟาร์มในประเทศจีนก็คือ มีการ swab ครับ บุคลากรและคนนะฮะก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณฟาร์ม รวมถึงก่อนที่จะเข้าบริเวณ พื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์ครับ เมื่อทำการ swab เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเฝ้าระวังนะครับหรือเป็นพื้นที่กักโรคเมื่อผลแลบออกมานะครับเป็นลบถึงได้อนุญาตนะครับให้ผ่านเข้าไปในฟาร์มแล้วก็มีการอาบน้ำเข้าฟาร์มอีกรอบหนึ่งแล้วก็มีการสุ่มนะครับ swab หลังจากการอาบน้ำอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับดังนั้นจะเห็นได้เลยว่าประเทศจีนเองก็เอาเรื่องของแลบเรื่องของการ ตรวจสอบเรื่องของความสะอาดนะครับสุขศาสตร์ในเรื่องของการอาบน้ำเข้าฟาร์มมาเป็นตัวในการต่อสู้กับ เอ เอส เอฟ ในสุกรนะครับ การป้องกันการติดเชื้อผ่านทางอาหารนะครับเราก็ทางดร.อาคินเนี่ยก็ยัง แนะนำเพิ่มเติมครับว่าในปัจจุบันเนี่ยในการผลิตอาหารสัตว์นะครับแล้วก็ที่ใช้เนี่ยก็มีการใส่ตัวสารนะครับต่างๆในการฆ่าเชื้อนะครับเชื้อไวรัสเนี่ยในอาหารไปด้วยนะครับเป็น feed mitigen นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของการล้างทำความสะอาดแล้วก็ตรวจสอบนะครับการล้างพักโรงโรงเรือนแล้วก็จุดในการขายหมูต่างๆก็มีความสำคัญมากๆนะครับ ดร.อาคินวูเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าการติดเชื้อนะครับ เอ เอส เอฟ ในสุกรเนี่ยนะครับในประเทศจีนเนี่ยนะครับภาพของการติดเชื้อทางอากาศเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับส่วนมากก็ยังเป็นภาพของการติดเชื้อผ่านทาง direct contact แต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีการพบนะฮะว่าสามารถเจอตัวเชื้อเนี่ยอยู่ในพวกเศษนะครับเศษฝุ่นเศษสกปรกต่างๆหรือตัวแมลงได้นะครับดังนั้นความสำคัญครับในเรื่องของการล้างทำความสะอาดโรงเรือน ก็จะต้องให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับในเรื่องของการล้างฝุ่นล้างเศษคราบต่างๆแล้วก็การกำจัดแมลงออกไปนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่ทางประเทศจีนให้ความสำคัญเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ดังนั้นเราจะเห็นครับภาพของการเฝ้าระวังนะครับ เอ เอส เอฟ ในสุกรนะครับหรือ African Swine Fever เนี่ยนะครับในประเทศจีนซึ่งเป็นประเทศที่เริ่มต้นเจอประเทศแรกนะครับมาจนถึงปัจจุบัน ประชากรหมูเนี่ยเขากลับมาแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านแม่เนี่ย ก็พบว่าการปรับปรุงนะฮะระบบป้องกันโรค ลดความเสี่ยงนะครับของการนำเชื้อเข้าฟาร์ม การตรวจสอบประเมินติดตามอย่างรวดเร็วนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องห้องปฏิบัติการมากขึ้นเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยหลักในปัจจุบันนะครับของการควบคุม เอ เอส เอฟ ในสุกรอยู่นะครับจริงๆแล้วก็เป็นแนวทางเดียวกันนะครับที่ทางกรมปศุสัตว์นะครับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาตินะครับสมาคมสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มสุกรไทยแล้วก็นักวิชาการในประเทศไทยเราก็อยากจะให้ความสำคัญในการเฝ้าระวังตรงนี้นะครับควบคู่ไปกับการติดตามนะครับในเรื่องของการตรวจสอบ พิกโฟต่างๆนะครับการจัดการเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เฝ้ารอครับติดตามเรื่องของ ประสิทธิภาพของวัคซีนนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะถึงเวลานี้ก็ยังไม่ได้มีวัคซีนที่จดทะเบียนขึ้นทะเบียนขึ้นมานะครับ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามข้อมูลวิชาการดีๆนะครับของ PIGPOT Podcast นะครับ TalkaTECH YouTube Channel นะครับ Piggy Connect Facebook นะครับแล้วก็ Piggy Connect Line กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้แล้วเรามาพบกันใน อี พี ถัดๆไปครับสวัสดีครับ